สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอัปเดตปลาส้มปลาซาบะนะคะ ครบ 3 วันแล้วนะคะ 3 วัน 3 คืน มาดูกันว่า จะกินได้ไหม ดูแล้วก็โอเคนะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวจะทอดดูสักหนึ่งถุงก่อน อีกถุงเดี๋ยวไว้อีกสัก 1 วัน เผื่อถุงนี้ไม่เปรี้ยวเนาะ อุ๊ย หล่น <laughs> แกะถุงออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนื้อ ดูแล้วน่าจะโอเค แล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ โรยก่อนทอดนะคะ กลัวกระเด็นเนาะ <laughs> เดี๋ยวโดนหน้าไม่คุ้ม อีกข้างหนึ่ง โอเค ได้แล้ว ตั้งกระทะกันจ้า แหม่มใช้เป็นน้ำมันมะกอกทอดนะคะ นี่ ใส่แค่นี้พอ ปลาลงทอดจ้า เดี๋ยวมารอดูตอนสุกเนาะ หอมมากทุกคน กลิ่นปลาส้มเลย นี่แหละที่รอคอย แต่รสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ นี่เลยจ้า สุกแล้วนะคะ ปลาส้มปลาซาบะนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยจ้า หอม หอมแบบปลาส้มอ่ะ มันได้อยู่นะ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน จะเป็นยังไง ขอให้รสชาติเป็นอย่างที่คิดด้วยเถิด <laughs> โอ้ย หอม รู้สึกว่า ยังไม่เปรี้ยว แต่รสชาติโอเคนะ เปรี้ยวนิดๆ เดี๋ยวจะลองทิ้งไว้อีกสัก วันสองวันเนาะ อันถุงสุดท้าย แต่ก็โอเคนะ อร่อย ลองไปทำกินดูนะคะ เพื่อนๆ ถ้าได้ปลาสดกว่านี้น่าจะอร่อยกว่านี้ อันนี้ปลา มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนั้นซื้อลดราคามานะคะ เพราะว่า ปลาเหลือง ถ้าซื้อแบบสดๆมาน่าจะอร่อย แต่รสชาติโอเคอะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ ไปลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย